Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย UPA บริษัท United Power of Asia จำกัดมหาชน บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน ทำดีมีคนรู้ วันนี้เรามาร่วมการประชุมของคณะกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม และกิจกรรมนันทนาการของวุฒิสภา และคณะอนุกรรมการ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ครั้งที่ 12 ประจำปี 2564 เมื่อวันอังคารที่ 5 ตุลาคม 2564 ณ ห้องประชุมกรรมาธิการ สว หมายเลข CA426 ชั้น 4 อาคารรัฐสภา โดยได้รับเกียรติจากนายพีรศักดิ์พอจิตสมาชิกวุฒิสภา ในฐานะประธานคณะกรรมการ เป็นประธานเปิดการประชุมในครั้งนี้ โดยมีหัวข้อวาระการประชุมต่างๆ อาทิ วาระที่ 1 เรื่องประธานแจ้งให้ทราบในการร่วมกิจกรรมช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วม ในพื้นที่ต่างจังหวัด ซึ่งเป็นวาระเร่งด่วนที่คณะกรรมการจะต้องดำเนินการให้ความช่วยเหลือ วาระที่ 2 เรื่องรับรองบันทึกการประชุมคณะอนุกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ และกิจกรรมพิเศษอันเป็นประโยชน์เพื่อสังคมครั้งที่ 11 ประจำปี 2564 วาระที่ 3 พิจารณาแนวทางการดำเนินการให้ความช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน จากสถานการณ์อุทกภัยให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดต่างๆ และพิจารณาการชื่นชม ยกย่องเชิดชู เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำความดี กรณีผู้ช่วยเหลือสังคมในช่วงวิกฤตโควิด -19 ตามการปรึกษาหารือของสมาชิกวุฒิสภา ก่อนเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมวุฒิสภาครั้งที่ 19 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 1 เมื่อวันอังคารที่ 14 กันยายน 2564 โดยในครั้งนี้มีสมาชิกวุฒิสภาที่เป็นคณะกรรมการ และคณะอนุกรรมการเข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา อาทิ นายกันนพ ธนภักดิ์พวิน พลเอกมารุต ปัจโชตสิงห์ พลเรือเอกชัยวัฒน์ เอี่ยมสมุทร นายกิติศักดิ์รัตนวราหะ ว่าที่ร้อยตรีวงสยามเพ่งพานิชภักดี ดร.อุปกิต ปาจาริยางกูล ดร.ชาญวิทย์ผลชีวิน นายวัลลภ ตังคณานุรักษ์ นางประยูรเหล่าสายเชื้อ นายตวงอันทชัย นายทรงเดชเสมอคำ นายปรีชา บัววิรัตเลิศ และดร.สฤษดิ์เกียรติแจ่มสมบูรณ์ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์คณะกรรมการ โดยคณะกรรมการและอนุกรรมการได้ร่วมกันปรึกษาหารือ วางแผนการลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่เกิดขึ้น ให้ได้รับความช่วยเหลือตามภาระหน้าที่ทางคณะทำงานได้มีส่วนรับผิดชอบ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
ช่วงนี้ก็มีสถานการณ์ที่แทรกซ้อน เข้ามาในภาวะวิกฤตของโควิดก็คือเรื่องของอุทกภัยนะครับซึ่งทาง วุฒิสภาก็มีคณะกรรมการกิจการเพื่อสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม ซึ่งมีผมเป็นประธานอยู่นะครับก็ได้หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นวาระเร่งด่วน ก็ได้ ติดตามสถานการณ์เรื่องของอุทกภัยจากข้อมูลของทางปภ.และข้อมูลจากสวที่อยู่ในพื้นที่นะครับ เราก็เลยได้มีมติว่า ใน เบื้องต้นเราคงไปให้กำลังใจแล้วก็ไปบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นนะครับก็ จะลงพื้นที่กันที่จังหวัด สุโขทัยนะครับอันนี้มอบให้ท่านสวทรงเดชเสมอคำ ได้นำถุงยังชีพ พร้อมกับไอ้ทางหน้ากากอนามัยเนี่ยไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนในเขตจังหวัดสุโขทัยเรียบร้อยแล้ว แล้ววันที่ 8นี่นะครับก็จะไปลงพื้นที่ที่จังหวัดพิจิตรนี่น่าจะเป็นตำบล วังหลุม อำเภอตะพานหินนะครับแล้วก็ ภาคบ่ายก็จะไปลงพื้นที่ที่วังนกแอ่นอำเภอวังทองนะครับจังหวัดพิษณุโลกอันนี้คือวันที่8นะครับ แล้วเราก็มีมติว่าเราจะไปดูแลพี่น้องประชาชนที่หลังจากน้ำ ไหลจาก สุโขทัยมาก็ต้องมาผ่านพิษณุโลกผ่านพิจิตรแล้วก็ต้องไปถึงนครสวรรค์ก็เป็นจังหวัดที่4ที่เราจะ ไปลงพื้นที่นะครับซึ่งกำลังประสานคนในพื้นที่ว่า จะให้ไปลงในจุดไหนและต้องการให้ทางสวเนี่ยให้ความช่วยเหลือยังไงบ้างนะครับแล้วเราก็จะได้กำหนดการอีกทีหนึ่งแต่เราจะมีหน้าที่ไปให้กำลังใจและเตรียมข้าวของไปบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในแต่ละจุดดังกล่าวนี้นะครับอยู่กับธรรมชาตินะครับเราก็ต้องประสบ ภัยธรรมชาติแล้วก็ภัยของน้ำนี่ก็มาทุกปีแต่ว่าผมก็เชื่อว่าจากข้อมูลนะครับจากข้อมูลจากข่าวสารและจากการบริหารจัดการที่เขาจะบริหารน้ำยังไงให้ ไม่ให้ท่วมนานให้ระบายไปถึงไหนอย่างไรนะครับอันนี้ผมเชื่อว่าทางรัฐบาลได้ดำเนินการตรงนี้อย่างเต็มที่การบริหารจัดการ การ ช่วยเหลือเบื้องต้นเนี่ย ว่ากรมบรรเทาสาธารณภัยนี่ค่อนข้างจะมีข้อมูลที่ดีแล้วก็ลงไปแก้ไขสถานการณ์นะครับแต่ว่าในกรณีที่ ถนนหนทางสะพานเสียหายนี่ก็ต้องฟื้นฟูกันอีกรอบหนึ่ง พืชผลทางการเกษตรทางอาชีพอะไรที่เสียหายบ้านเรือนที่เสียหายก็คงมีการฟื้นฟูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง